เอาเอาเฉพาะที่หนูเข้าใจนะคะเหมือนการฆ่าสัตว์ถ้าสวนเราไม่ไปฆ่าสัตว์ไปเบียดเบียนไปทำร้ายผู้อื่นผู้อื่นก็จะไม่มาจ้องทำร้ายเบียดเบียนเราทุกคนก็ห่วงชีวิตของเขาเหมือนยุงก็ห่วงชีวิตของเขาแต่เขาต้องกัดเราเพื่อดำรงชีวิตของเขาเพื่อให้เขาอยู่รอดแต่ถ้าสมมุติว่าเราไปตีเขาเราก็เบียดเบียนจ้องเวรจ้องกรรมกันต่อไปเหมือนอะเหมือนเหมือนข้อสองก็คือการโกงการทำลายแบบนั้นนะคะเหมือนถ้าสมมติเหมือนเราไม่เหมือนเราตั้งใจจะฉ้อโกงของคนอื่นจิตใจเราก็แบบติดลบในด้านนั้นแล้วอะค่ะมันก็ท้ายเราเป็นทุกข์อีกเพราะว่าข้อสามอีกก็ผิดในข้อนี้ก็คือร้ายแรงเลยก็คือผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะคะมันรู้อยู่แล้วว่าจะสมมติว่าเหมือนว่าเราทำข้อนี้ถ้าสมมติคนนู้นเขาแบบว่าเหตุแบบเหมือนเราสมมุติเราคบชู้แบบคบชู้หมู่แบบนั้นน่ะถ้าสมมติผัวเมียเขารู้ถ้าเหมือนคนร้ายแรงก็มีการยิงการตายแล้วก็เกิดเวรเกิดกรรมจองกันไปอีก
ได้
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเหมือนการพูดโกหกพูดโกหกพูดเพ้อเจ้อพูดหลอกลวงก็เป็นกรรมอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งเพราะว่าการสร้างกรรมสร้างกรรมด้วยการพูดโกหกเหมือนถ้าสวนเหมือนทำพูดโกหกให้เขาทะเลาะกันพอเขาทะเลาะกันก็เป็นเวรเป็นกรรมเขาต้องด่าทอกันข้อนี้ก็ทำสร้างความเดือดร้อนกลับมาที่เราอีกข้อห้าที่พระพุทธเจ้าบอกว่างดเว้นการดื่มสุราพอเราดื่มสุราเราก็รู้อยู่แล้วเราไม่มีสติพอเราไม่มีสติเราก็ทำสิ่งที่อารมณ์รุนแรงเหมือนใครพูดจาดีกับเราก็ว่าไม่ดีเกิดการฆ่าการแกล้งกันรสสุราเป็นของมึนเมาพระพุทธเจ้าบอกไม่ให้เอาเข้าปากแต่เรายังเอาเข้าปากก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีเพราะมันควบคุมเราปกติเราก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ยังจะไปกินดื่มสุราอีกรู้อยู่แล้วว่ามันมีแอลกอฮอล์ทำให้มึนเมาแล้วมันก็จะมีสติได้ยังไงอะคะที่ขับรถชนคนตายเพราะอะไรอะเพราะดื่มสุราเพราะเราไม่มีสติขับรถปกติก็สติไม่ดีอยู่แล้วยังจะไปดื่มสุราให้เกิดการเกิดการทำลายผู้อื่นด้วยนะคะถ้าเหมือนเราขับรถแล้วก็กินดื่มสุราที่เขาโฆษณากันอยู่อะค่ะหนูเข้าใจประมาณนี้ค่ะถ้าเหมือนเราถือทั้งห้าห้าข้อนี้ได้นะคะมันก็ดีเลยค่ะเหมือนข้อหนึ่งถ้าสมมติเราไม่ไม่ฆ่าสัตว์เรามีเมตตาต่อเขาเขาก็มีเมตตามีความสงสารกับเรามันก็ดีพอข้อสองอีกค่ะข้อดีของมันก็คือถ้าเราไม่ฉ้อโกงใครเราเราเราทำอาชีพเลี้ยงสุจริตก็เราจะได้เงินมาแบบว่าเป็นอาชีพสุจริตอะค่ะข้อสามเหมือนตามอะไรพวกเนี้ยที่เราถ้าเหมือนคบชู้อะไรพวกนั้นนะคะถ้าสมมติเราไม่ทำไม่ผิดลูกผิดผัวผิดเมียเกิดชาติหน้าชาติไหนมันก็ปลุแบบว่าเกิดชาติหน้าชาติไหนถ้าเราไม่ทำผิดข้อสามลูกเราก็ไม่ต้องเกิดมาพิกงพิการ เพราะว่ามันเป็นกงกรรมกงเกวียนเหมือนข้อสี่ข้อสี่ก็คือมุสาถ้าเรามีสัจจะมีความซื่อสัตย์เราก็จะเจอแต่คนที่มีความซื่อสัตย์เหมือนเช่นเดียวกัน พอข้อห้า ดื่มสุรา การที่เราดื่มสุราถ้าเราไม่ดื่มสุราเราก็จะมีสติสัมมาปัญ ปัญญาที่ดีอะค่ะแล้วก็แบบระลึกได้ว่านี่คือสิ่งที่ ชั่วสิ่งที่ดีเพราะเราจะไม่ประมาทถ้าเราไม่ดื่มสุราเพราะถ้าเราดื่มสุราเข้าไปเราจะประมาท จากผิดกลายเป็นชั่วจากชั่วกลายเป็นผิดเพราะเราไม่มีสติพอค่ะ ประมาณนี้ค่ะที่หนูเข้าใจ
โห แม่ไม่ไม่รู้เลยนะนะว่าแม่คุยกับบัณฑิตนะเนี่ยโอ้ยยายยายไม่รู้ว่าว่าหนูเป็นบัณฑิตเลยนะว่าหนูถ่อมตนหนูไม่เคยปะหนูไม่เคยปะ ยายก็ไม่เคยคิดถามมาก่อนเพราะว่าเห็นหนูทำงาน ไม่เห็นมีเวลาปฏิบัติ เออยายก็เข้าใจว่าคงไม่มีความได้ศึกษาแต่ที่พูดมาทั้งหมดมันใช่หมดเลยศีลห้าข้อที่อธิบายมา อัศจรรย์แท้อัศจรรย์แท้ยายขอพูดว่าสาธุสาธุสาธุนะแม่คุณอย่างนั้นยายรู้แล้วยายฝากพระศาสนาไม่ผิดแล้วยายมีที่ฝากแล้ว เออทีนี้ถ้าเผื่อ พระพุทธเจ้าตรัสต่อไปเกี่ยวกับศีลห้าเนี่ยถ้าทำได้สมบูรณ์ได้เป็นอะไร พูดต่ออีกได้ไหมลูก
นี่ยายได้อัดไว้ไหมคะนี่มันดีมากเลยหนูว่า
อ่ะ เออไม่ต้องห่วง <laughs> ว่ามา
มัน มัน ถ้าถือศีลห้าเราจะได้เป็นอะไรอะคะ
ก็นั่นน่ะดิหนูตอบอีกได้ไหมถ้าถ้าศีลห้าสมบูรณ์ตามที่พระองค์ทรงสอนน่ะมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยค่ะใครก็ช่างมนุษย์ขึ้นชื่อว่าชาวโลกถือศีลได้แค่ห้าข้อแต่ว่าไม่ถึงไม่ถือแปดข้อไม่ได้ไงเป็นอุบาสกอุบาสิกาไม่ได้แต่เป็นชาวโลกแต่ขอให้ถือศีลห้าให้ให้สมบูรณ์ เงี้ยค่ะอ่ะขอแล้วแล้วเสร็จถ้ามันสมบูรณ์แล้วมันได้อะไร หนูหนูพอจะรู้ไหมเนี่ยยายถามแบบนี้จ้ะ ยายถาม
ข้อ ข้อนี้หนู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 ไม่หนูไม่หนูไม่รู้อะค่ะเพราะหนู
อ๋อถ้า
หนูศึกษาไม่ถึงขอให้คุณยายบอกหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ได้ค่ะคือว่าเอ่อ เข้าเข้าสู่พระโสดาปัตติมรรคค่ะ จ้ะ เข้าสู่พระอริยบุคคลขั้นแรกได้เลยสลุยเลยค่ะขอให้ศีลห้าบริสุทธิ์อีกสองอย่างไม่ยากเท่าไหร่ท่านเรียกว่าละสังโยชน์สามภาษาบาลีเรียกว่าละสังโยชน์สามสักกายทิฏฐิเนี่ยค่ะแล้ววิจิกิจฉาแล้วก็ศีลพัตตปมาส สามอย่างนี้หมายถึงผู้ที่ทำรักษาศีลได้ได้ศีลห้าได้ยอดเยี่ยมแต่สองอย่างเมื่อกี้ก็แค่แค่ว่าเราอะ เชื่อไม่มีอัตตาตัวตนไม่เชื่อว่ามีตัวมีตนแล้วก็เชื่อว่าตัวเราไม่ใช่ตัวใช่ตนแล้วก็เชื่อเรื่องบาปบุญมีจริงแล้วเชื่อว่าสวรรค์นรกมีจริงแล้วเชื่อว่าโลกนี้เป็นโลกวัฏทุกข์วัฏวนจริงๆโลกนี้เป็นโลกเกิดแก่เจ็บตายจริงๆโลกนี้เป็นโลกไม่เที่ยงจริงๆเชื่อเชื่อทุกอย่างว่าโลกคนนี้ไอ้โลกใบนี้เกิดตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายเกิดเกิดดับดับเชื่อเชื่อหมดเลยเชื่อใน ทุกอย่างในคำสอนพุทธเจ้าหมดเลยเนี่ยค่ะไม่ไม่มีไม่มีเขาเราเห็นความเห็นเป็นสัมมาทิฏฐิภาษาภาษาบาลีความเห็นเป็นสัมมาทิฏฐิ อย่างนี้เราเห็นได้อยู่แล้วมันยายก็เลยไม่ต้องทวง อันสองอันนี้ไอ้หนึ่งอันนี้ยายก็เลยไม่ได้ทวงยายทวงข้อเว้นข้อวัดคุณของศีลห้าข้อยายเลยทวงหนูหนูอธิบายหมดแล้วแต่ทีนี้ถ้ามันได้ศีลซะอย่างที่หนูพูดมาทั้งหมดนะมันก็ไม่มันก็ไม่ยากเลยข้อที่หนึ่งเมื่อกี้ที่สักยะสักยทิฏฐิเนี่ยไอ้สัมมาทิฏฐิเนี่ยอืมแล้วก็ศีลวิจิกิจฉาวิจิกิจฉาเป็นภาษาบาลีนะเป็นภาษาพระศาสนาเป็นภาษาตำราก็แปลว่า วิจิกิจฉานี่คือไม่ลังเลสงสัยอีกแล้วหายสงสัยขาดสะบั้นไม่สงสัยเลยว่าอะไรในโลกนี้เกิดแล้วจะจะไม่ดับไม่มี ขาดสะบั้นทุกอย่างเกิดดับเกิดดับทุกอย่างเกิดเรื่องนั่งอยู่ดับไปทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วไม่ดับไม่มีขาดสะบั้นเลยข้อข้อนี้ ที่ประกอบกับศีลห้านะคะ ยายถึงไม่ทวงเพราะถือว่า มันประกอบได้ง่ายอยู่เพราะเชื่อคำสอนพุทธเจ้า เชื่อว่าพระพุทธเจ้าสอนมาทั้งหมดเป็นความจริงหมดเชื่อว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ไม่ดับไปไม่มีเชื่อว่าตัวเราก็ต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปแม้กระทั่งตัวเราอันนี้มันเชื่อง่ายยายก็เลยไม่ทวง จ้ะเออนี่แหละคือพระโสดานี่แหละคือผู้รักษาศีลห้าได้ได้อย่างที่หนูพูดเมื่อกี้ก็เลยได้พระโสดาปัตติมรรคแล้วถ้าเผื่อได้ถ้าบริสุทธิ์ได้เห็นชัดๆว่าครบสมบูรณ์ก็พระโสดาปัตติผล ก็เลยเข้าสู่พระอริยบุคคล ขั้นต้น สรุปแล้ว คนที่ได้ศีลห้า อย่างที่หนูว่าทั้งหมดนั้นก็ไม่เหลือวิสัยที่จะได้เป็นพระอริยบุคคลพระอริยบุคคลขั้นต้นถ้าเป็นแล้ว ไม่มีอะไรเป็นรากออกมาได้เลยทีนี้ บริสุทธิ์จะถึงจะถึงจะตายทำทำพระสกิทาคามิมรรคพระสกิทาคามิผลไม่ได้ก็ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยกลับมาเกิดใหม่ก็เกิดไม่เกินเจ็ดชาติ เพราะว่ากฎหมายธรรมชาติมันตกลงกับพระพุทธเจ้าไว้ ว่าถ้าพุทธเจ้าคนของคนที่พระเจ้าสอนเนี่ย มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยถ้าเขาทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยว่าศีลห้าข้อให้เอาขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้เออ มันก็จะมันเกิดเกิดแต่ตายก็จริงแต่มันไม่มีสิทธิ์เกิดชาติที่แปด มันจะเกิดแค่เจ็ดชาติชาติที่เจ็ดเข้านิพพาน ได้นิพพานล้านเปอร์เซ็นต์ จ้ะนิพพานได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันหมดวีซ่าหมดพาสปอร์ต เพราะว่ามันตกลงกับพระพุทธเจ้าไว้ กฎหมายธรรมชาติ ที่เป็นอนัตตา ที่ไม่สามารถจะมองเห็น ถ้าไม่ปฏิบัติจะไม่รู้ว่า ท่านกับกับธรรมชาติตกลงอะไรกันไว้มั่งอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นยายถึงบอกว่า ยายถึงเน้นว่าอีกสองอย่างไม่ยากนี่เพราะเราเราก็เห็นอยู่ว่าอะไรเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วไม่ดับไปไม่มีนะเราก็เลยเชื่อมันก็จบแหละแล้วก็ไม่ลังเลสงสัยว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรไม่มีต้องไปสงสัยอีกแล้วแล้วก็เห็นความเห็นถูกต้องเนี่ยสักกายทิฏฐิความเห็นถูกต้อง จ้ะ ความเห็นถูกต้องสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกแน่แล้วก็ไม่มีทิฏฐิอัตตตัวตนไม่คิดว่ามีตัวมีตนไอ้สองอันนี้มันมันไม่เหลือวิสัยยายก็เลยไม่ทวงยายพูดย้ำเพราะนั้น ยายว่าหนูอธิบายศีลห้าได้ขนาดนั้นยายก็เลย อยากจะให้หนูเออ ฝากฝากอีกแล้วยายฝากหนูให้ช่วยบัดชาวโลกให้ตะล่อมตะล่อมเข้ามาอยู่ในหลักนี้ละค่ะ หลักเออศีลห้าศีลห้าให้ได้อย่างนี้และอีกสองอย่างไม่ยากอย่างนี้ค่ะเราก็เลยเท่ากับช่วยเพื่อนร่วมโลกเข้ามาอยู่ในปลอดภัยปลอดภัยจากจากธรรมชาติปลอดภัยจากการเวียนว่ายตายเกิดที่ไม่มีสิ้นสุดนะแต่อันนี้มีสิ้นสุดค่ะ ยังไงยังไงเสียถ้าขยันก็มาเกิดสามชาติเอง แต่ว่าถ้าขยันมากๆอีกชาติเดียว ธรรมชาติมันไม่ให้เกิดแล้ว มันไม่ให้เกิด มันผลักเลยโดนบันดาลเลยค่ะ เพราะว่า เพราะว่ามันตกลงกับพระพุทธเจ้าเราไว้ อ่านี่แหละค่ะถ้าถึงยายถึงบอกว่า เออยายถึงเน้นอยู่เรื่อยๆแหละว่าขอให้ญาติธรรมทั้งหลายชาวโลกทั้งหลายเพื่อนร่วมโลกทั้งหลายให้เพียรนะให้สู้ๆนะยังไงก็เอา เอาพระโสดาบันให้ได้นะเราเกิดทันพระพุทธเจ้าแล้วเราเกิดทันธรรมจักรแล้วเราเกิดทันพระศาสนาแล้วเอ้ยเราเกิดทันพระพระพุทธศาสนาแล้วเราเกิดทันคำสอนพระศาสนายังอยู่ยังเหลืออยู่ยังไม่ยังไม่สิ้นยังหนึ่งในสองพันกว่าปีเพราะพวกเราเอาให้ได้นะเอาพระโสดาให้ได้นะถ้าขี้เกียจเนี่ยขี้เกียจขี้เกียจก็อย่าเอาให้ได้พระโสดาแต่ถ้าเราตายไปเราไม่ได้พระโสดาเนี่ย ทีนี้พอเรามาเกิดใหม่มันปกปิดเรามันไม่ให้เราเข้าถึงธรรม มันไม่ให้เราปฏิบัติธรรมมันไม่ให้เราเข้าถึงธรรมมันไม่ให้เราเข้าใกล้ธรรมเลยมันจะกันเลยค่ะ จะกัน จ้ะเพราะอะไรมันจะกันมนุษย์มันมีหน้าที่กันมนุษย์ไม่ให้เข้าถึงธรรม มันเป็นหน้าที่มันเป็นกฎธรรมชาติของมันมันเป็นกฎหมาย กฎหมายของมัน จ้ะว่าว่ามันก็เหมือนเจ้าหน้าที่อ่ะมันเป็นเจ้าหน้าที่แผนกดูมนุษย์ไม่ให้มนุษย์ออกจากสามโลก มันมีหน้าที่ให้ให้กวาดต้อนมนุษย์อยู่แค่สามโลก มึงทำเก่งทำดีกูก็ให้มึงไปสวรรค์มึงทำเสียกูก็ให้มึงไปอบายภูมิสบายสบายอบายอบายภูมิทั้งสี่ถ้ามึงได้ไปแล้วยาวกูสบายแล้วถ้าเผื่อมึงนี่แหละแดนมนุษย์เป็นแดนที่สามที่สามารถ อ่าพาพาจิตพาใจ ล้างจิตล้างใจชำระจิตชำระใจแก้จิตแก้ใจซักฟอกจิตใจที่ที่ถูกก่อกำเนิดเกิดธรรมชาติเนี่ยให้ออกจากธรรมชาติได้ท่านถึงเรียกว่าซักฟอกจิตใจ ขัดเกลาจิตใจ รักษาจิตรักษาใจ แล้วก็ปฏิบัติกายวาจาใจ ตามคำสอนพุทธองค์ ท่านถึงได้สอนแบบนี้ พระศาสนาสอนแค่นี้ ไม่ได้สอนอะไรลึกลับซับซ้อนที่เวลานี้ บางอย่างก็ เจ้าผู้รู้ก็มาลึกลับซับซ้อนฟังไม่ค่อยรู้เรื่องก็ฟังไม่เข้าใจ โลกก็ไม่ค่อยเข้าใจเยอะมาก เพราะว่าภาษาศัพท์สูง ลูกหลานก็ฟังไม่เข้าใจ แต่เราพูดอย่างนี้เราเราพูดภาษา ให้เข้าใจได้ทุกระดับจิต ยายยายคิดว่าอย่างนั้น เพราะยายก็ จิตเราก็มาจากพื้นฐาน เนาะต่ำต้อยวิชาความรู้ ก็เลยต้องอธิบายให้ตัวเองฟังละเอียดละเอียดละเอียด วันนี้พอเรามาแบ่งปันเราก็เลยต้องเอาละเอียดละเอียดเหมือนกัน เพราะว่าจิต กับใจมันเป็นอนัตตา ทีนี้ถ้าเรา อธิบายไม่ละเอียด คำว่าละเอียด ก็ให้ละเอียดจนไปเข้าเข้าไปหาใจเขาได้ เพราะฉะนั้นในเมื่อธรรมก็คืออนัตตา ใจที่ฟังก็เป็นอนัตตา เพราะนั้นเราอธิบายผู้อธิบายใช้สติปัญญาอธิบายจนเป็นอนัตตา มันก็เลยใจมันเลยเข้าใจได้ ต้องอนัตตาสู้อนัตตาอนัตตาอธิบาย อธิบายให้ตีธรรมแตกจนเป็นอนัตตา ขยายความจนเป็นอนัตตา มันจะได้เข้าไปหาใจได้ เพราะใจมันไม่มีตัวตน ใจมันเป็นอาอารมณ์ของโลก เป็นธาตุของโลกเฉยๆ ถ้า ถ้าอธิบายไม่ละเอียดมันเข้าไปไม่ได้ เออ อันนี้แหละที่ว่า เราช่วยเพื่อนร่วมโลกได้แค่เข้าพระโสดา ก็เราก็สร้างมหาบุญ เราก็ถวายงานพระพุทธเจ้า เราก็ได้รับใช้พระพุทธเจ้า เราก็ได้รับใช้พระศาสนา เราก็ได้รับใช้บูชาพระศาสนา แทนแทน พระพระองค์ที่พระองค์ทรงฝากไว้ ทรงฝากไว้กับพุทธบริษัทสี่ พุทธบริษัทสี่พระองค์ ฝากไว้ ที่ว่าฝากไว้ท่านก่อนท่านจะตัดสินพระทัย ปลงพระชน ที่ตัดสินจะไม่ใช่ปลงพระชนเรียกอะไรวะตัดสินที่จะดับถึงดับขันธ์นิพพานนะนะ <laughs> พูดผิดตัดสินยอมดับขันธ์นิพพาน อืม ก็ตรวจดูแล้วนะคะ ว่าพุทธบริษัทสี่สามารถ ช่วยช่วยรักษาประคองคำสอนท่านไว้ได้ ยายถึงว่าท่านอุตส่าห์ฝากเราไว้ ไม่ฝากก็เหมือนฝากนะท่านเห็นแล้วว่าพุทธบริษัทสี่เนี่ยสามารถเข้าใจคำสอนท่านได้ สามารถถ่ายถอน เอ้ย ถ่ายทอดอะถ่ายทอดให้โลกรู้ได้ พระองค์ก็เลยตัดสินพระทัยที่จะดับขันธ์นิพพานละสังขาร เนี่ยยายก็นึกถึงคำนี้แหละยายถึงว่า ยายก็ทำเท่าที่ยาย ทำได้ เผยแผ่เท่าที่ยายเข้าใจ แล้วยายมาเจอกลุ่มพวกหนูเนี่ยที่ว่ามีคุณหนุ่ยกำลังจะตั้งสถานที่แบ่งปันความรู้ แล้วมีพวกหนูเข้าไปเป็นร่วมทีมเป็นผู้เจ้าหน้าที่ มันสมบูรณ์เลยนะ แล้วมีแม่หนูเป็นหัวหน้าที่เป็นต้นเหตุจ้ะแล้วมีแต่ คนที่มีของเก่า ยายก็เลยสบายใจแล้ว แล้วยายไม่เคยพูดไม่เคยฟังจากหนูแบบขนาดนี้เลย เพราะหนูไม่เคยเปิดเผยว่าหนูรู้ได้ขนาดนี้ หนูเปิดหนูเพิ่งเปิดเผย ถ้ายายไม่ถามยายจะไม่รู้เลยเนี่ย หนูแสดงว่าหนูนี่แหละทำ ทำจะไม่ขี้ขี้โม้ขี้ไม่จะไม่ขี้อวดจ้ะเออยายอยากจะมีอะไรถามอีกยายนึกไม่ออกไว้โอกาสหน้ายายจะถามอีก <laughs> ยายขอบคุณที่หนูมาเป็นกำลังของพระศาสนา แล้วก็ทางโลกเอาแค่ไหนยายถามบัดนี้ ทางโลกเอาแค่ไหนบัดนี้ ชีวิตทางโลกเอาแค่ไหน
ทางโลก
ถามแล้วนี่ถามแล้วนะ
ทางโลกตอนนี้ ตอนนี้ก็โสดาบันก่อนค่ะเพราะว่าถ้าสวนมันเนี่ยในอนาคตข้างหน้าหนูก็ยัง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 แบบยังพิสูจน์ไม่ได้อยู่สำหรับหนูอะค่ะเพราะว่าเผื่อถ้าในอนาคตข้างหน้าเหมือนว่าครอบครัวของหนูแบบไม่ประสบความสำเร็จหนูก็จะไม่หาสามีอะไรแบบนี้ค่ะจะเดินทางสายธรรมเหมือนกันค่ะที่หนูวางแผนไว้อะค่ะ
อ่าเพราะไหนๆเราก็มีครอบครัวเราก็เลยต้องรับผิดชอบยายเข้าใจหนูนะ
ใช่ค่ะ
จ้าจ้าจ้าทีนี้เมื่อกี้คำถามยายคนละแบบดิล่ะแต่ตอบมาแบบนั้นก็ได้ประโยชน์ยายตอบยายถามอีกแบบนึงว่าชีวิตทางชีวิตทางโลกเอาแค่ไหนยายถามแบบนี้จ้าเพราะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะว่า ใช่ค่ะ ในแบบ ชีวิตในทางโลกก็คือจะรักษาศีลห้า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถือศีล ห้าให้ได้ถือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรกชีวิตทางโลกเอาแค่ไหนนี่หมายความว่าต้องการแค่ไหนเพื่อเพื่อยังชีพอยู่เพื่ออยู่เป็นอยู่ทางโลกยายถามถูกไหมทีนี้
ชีวิตทางโลกเอาแค่ไหนแบบนั้นนะคะ
ใช่ค่ะเพียงพออ่ะอ่ะอ่ะแถวแถมเนี่ยเพียงพอ
ตอนนี้ชีวิตทางโลกของหนูก็คือแบบเหมือนที่ยายบอกมาค่ะตอนนี้ก็คือรู้สึกเฉยๆกับทุกอย่างแล้วค่ะเพราะเหมือนว่าเหมือนมีสมบัติใช่ไหมคะสมบัติที่ได้มามากมันก็พร้อมกับภาระต่างๆแล้วก็เหมือนถ้าเหมือนเราได้เยอะในพี่ในน้องเราก็จะเกิดความแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันตอนนี้หนูก็เลยรู้สึกปลงเพราะว่ามามาอยู่ในสถานการณ์ตอนเนี้ยค่ะรู้สึกเฉยๆกับทุกๆอย่างแล้วค่ะที่เข้ามา
เอา
เมื่อตอนนั้นตอนแรกที่เหมือนหนูเป็นซึมเศร้ายายก็คอยปลอบให้หนูมีกำลังใจเพราะหนูเป็นคนห่วงสมบัติมากเลยค่ะเป็นคนห่วงสมบัติแล้วก็ยึดติดแล้วก็ทำให้หนูเครียดแล้วก็กดดันตัวเองว่าต้องรักษานี่นะต้องรักษานู่นนะแต่เหมือนยายบอกค่ะว่าหนูอยู่ไม่ถึงร้อยปีและสมบัติไปเป็นของคนอื่นตอนนี้ก็คือเฉยๆค่ะจะเป็นของใครก็เป็นไปเลยเอาเท่าที่ตัวเองได้เอาเท่าที่ตัวเองไหวสิ่งไหนไม่ใช่ก็ไปเลยเหมือนทองที่ยายบอกค่ะหนูสะสมทองมาแต่มันไม่ใช่ของหนูเหมือนยายบอกค่ะเพราะมันก็ต้องขายเพื่อจะปลดหนี้ให้ให้ให้ที่บ้านอยู่ดีก็เลยมันก็ต้องจบที่หนูด้วยกันว่าอ๋อมันไม่ใช่ของเรานะเราไม่ต้องไปยึดติดกับมันทางโลกตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ได้แค่ไหนก็ เฉยๆ ตอนนี้เริ่มเฉยๆได้ได้หลายอย่างแล้วค่ะ ตอนแรกเริ่มเพราะว่ามีการสูญเสียปุ๊บหนูก็จะเริ่มร้องทันที แต่ตอนนี้การแก้ปัญหาก็คือ ให้มองว่าอ๋อ นี่มันเป็นกรรมของเรานะ ถ้าเขาจะเอาไปและเมื่อชาติที่แล้วเราต้องเป็นคนชอบหลอกลวงแน่เลยชาตินี้เขามาหลอกลวงเราปิ้นป้อนเราไป ชาตินี้ก็เอาไปเลย ทำกรรมอะไรไว้เหมือนที่ยายบอกหนูก็จดใส่บัญชีให้เขามาเอาไป ถ้ากรรมไหนที่เป็น สิ่งไม่ดีที่หนูเคยเบียดเบียนเขาในชาตินี้ก็ให้มัน ทุเลาบางเบาลงแล้วก็มามามาเอาได้เลยแต่หลงรู้ว่าตอนนี้บุญหนูไม่ได้เยอะพอ ก็ทยอยทยอยกันเอาทีละนิดนิดนิดก่อน ถ้าเหมือนบุญหนูเริ่มเริ่มเยอะแล้วก็ค่อยส่ง ส่งดอกในบุญเยอะกว่านี้ ตอนนี้ก็คือส่งดอกได้แค่น้อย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 ก่อนในเจ้ากรรมนายเวรปัจจุบัน
อ่า
หนูยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่ามันมีจริงของแบบนี้ ถ้า มันระลึกได้ว่ามันใช่อ่ะมันต้องใช่ เพราะว่าเรามองไม่เห็นเราจะไปลบหลู่ไม่ได้ ในยามเราลำบากตกอับจนสุดๆเขาก็ยื่นมือช่วยเขาก็ไม่ได้ใจร้ายใจดำขนาดนั้น แต่พอมาในวันที่เราหมดบุญเขาให้จะช่วยเราแต่เขาก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าเรามันมืดบอดเต็มทีแล้วเราต้องช่วยเหลือตัวเอง